ไอสัตว์เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยฮาไว้เลย
ชีวิตเขาเลย
ฮะ
ทำไมจะขนาดนั้น ท่านวันนี้ การประชุมระหว่าง dark side และ light side เราจะต้องร่วมมือกัน เนื่องจากว่า
ผมเป็นเฮียอะไรเป็นชิวี่กันไง
สัตว์
ก็ชิวอี้ดิ ก็กูเป็นชิวอี้อยู่เนี่ย
เนื่องจากดวงดาวของเราเกิดการแพร่ระบาดของเชื้อโรค
โอ้
ไอ้สัตว์เลยภาษาคนนี่ฟังไม่รู้เรื่อง
ไอ้เหี้ยก็เป็นเล่นมันชิวอี้อยู่ก็ต้องพูดเป็นชิวอี้ดิเดี๋ยวใส่ซับเอาไอ้สัตว์
ไม่กู
เฮ้ยหล่ออ่ะภาคสีทองก็ได้อยู่นะ
ขี้เกียจเข้า Google แปลมาเลยภาษาชิวี่
เฮ้ยรองเท้าสวยว่ะ
วิกฤตผมไม่พูดแล้วกันคลิปนี้พี่
นี่กูใส่ซับเลย
เชิญเลย
นี่กูใส่ซับด้วยใช่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยกูจะรู้ว่ามึงจะพูดอะไร
คุณกิตต้องพูดแบบว่ามี
ฮาหนึ่งคนนั้นอ่ะ
เหมือนกับว่ามีหน้ากากอยู่อะพูดแบบ พูดดิลอง
พี่กิตต้องเอามือปิดปากข้างหนึ่งแล้วพูดอ่ะ
เออ
สวัสดีชายกันนะ
ลูกของดาร์ธเวเดอร์เหมือนกัน
ไม่รู้เรื่องเลยเหี้ย
มีแต่ฮานโซโลใช่ไหมเนี่ยที่ปกติของเพื่อน
เฮ้ยไหนไคโลเลนลองแบบพูดแบบปิดหน้ากากแล้วมาคุยกับชิวอี้ดิ
ใส่หน้ากากคุยชีวิต
อ่ะแล้วลองคุยกันสบายดีไหมน่ะทักทายธรรมดาเอาเดินมาอ่ะใช่ป่ะ
สวัสดีชีวิต
ไอ้ยังหลุด
ไอ้เหี้ยสัตว์ ไอ้เหี้ย
ตัวใหญ่คนละคน
แกว่งดาบโชว์เลยแกว่งดาบโชว์
ติดมีตายแล้ว
ยังมีควงดาบด้วยว่ะ
ควงดาบนอนโชว์เลย วิชาเจได
ชิวอี้จะมาขอเรียนรู้วิชาดาบจากไคโลเลน
กูต้องทำยังไงเลยเนี่ยกูต้อง
ฮะ
ว่ากู
กูยืนควงแม่งเลย
ก็ไม่ให้มันรู้เรื่องดิ
ยืน
เดี๋ยวก่อน
เอานะ
ควงแม่ง
แต่แป๊บนึงนะ
เราจะมาลองขอดูจะมาพูดไคโลเลนเป็นธรรมดาไคโลเลน
ใครโรเลนต้องใครโรเลนมันเรียกชื่อด้วยอ่ะเดี๋ยว ไอ้เหี้ยมันเป็นชูวี่เมื่อไหร่วะ
ครับ
เกียร์อย่างเดียว
เกลียดเสียชีวิต
ไอ้ไคโลเลนมันพูดไม่ได้วะ อะไรวะ
โอ้ยชีวิต
ไม่มึงขำอยู่
คำเลย ไอ้เหี้ย
ชีวิตต้องทำอะไรไว้
ความหนาวอ่ะ
ตัดขาดไปเลย
บางฉากไม่
ไอ้เหี้ย
บ้านเรานะ
มึงจะมาเรียนวิชาใช่ไหมเนี่ย สวัสดีชีวิต
เออ
ขอดูภาพภายใน
มึงไปทำอะไรวะชีวิต เออมึงอยากเรียนวิชาจากข้าเลย
ออเดอร์เหรอ จริงอ่ะ
ไอ้เหี้ยว่าไอ้สัส
กูฟังไม่รู้เรื่อง
เอาดาบเอาดาบขอดาบขอดาบให้ดาบชิวอี้จะได้เป็นเจได
เอาดาบของเจ้าไป
เฮ้ยไม่ใช่ดาบแฉกไม่ใช่ดาบแฉก เออ
โอ๊ย
โอเค
พรุ่งนี้กูเลิกกูจะฆ่าให้เลี่ยนเลยสัตว์
ตอนนี้
คนกำลังเล่น Star Wars อยู่เหี้ย
กูจะจับถอนขนเรียงตัวเลย
คน
แม่ง
หมวยหมวยหมวย
ไป พรุ่งนี้กูจะพกกรรไกรไม่ได้แต่กูจะไปโกนขนพวกมึงอ่ะ ทนกับกูไหม
หาย
ไม่ได้สำเนียกเลยพวกมึงอ่ะ
เราพอแล้วเราไป
เออ
ไหนไอ้เหี้ยขำจนลืม
ไปไหนไปไหน เราต้องไปจัดการ
พอ พ่อมึงอ่ะ
ฮานโตโล ไปเลย
เออ โง่
อีเบิร์ด
โง่
อยากลองของเหรอ ไอ้กูถอนขน
เฮ้ย
เฮ้ย
หน่อย
ชิวี่ไปเลยไปเลยชิวี่นำเลย
ทางนู้นโดนตบแล้วอ่ะ
แต่ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ไปรถพังแล้วมั้งป่านนี้ที่หมาย
เฮ้ยขึ้น
ไปเราต้องไป
ไปยานแมทแม็กไปยานแมทแม็ก
มันมาจากไหน
ฮะเจ้าชิวี่แล้วฮานโซโลเจ้ามีฮะเอยานมิลเลนเนียมฟอลคอนด้วยเลย
อันนี้ for max for max ผมจำ
โอ้ ย
ไปใส่ซับเอา
ไม่ได้ว่ารถอยู่ด้านไหนนะอาจจะวิ่งต้องวิ่งรอบเมือง
ไปเลยรถอยู่ไหน
โอ้ยดีนี่แหละ
เหนื่อยเหนื่อยกับพี่เหนื่อยกับพี่ไหม
ทางนี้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 เหี้ยกูขำไม่ใช่
ใครเป็นจุดเริ่มเลยค่ะ
ไหนวะ แล้วไหนรถอ่ะ
วิ่งหาก่อนนะวิ่งหาก่อน
ทำไมไปวิ่งอ้อมกำแพงวิ่งอ้อมกำแพงมันช้าวิ่งลัดข้างในดีกว่า ไอ้ชีวิต
มึงหารถมันไปจอดตรงไหนวะ
เกลียด อยู่ประตูนี่แหละผมเจอรถแล้ว บอกแล้วอย่าวิ่งอ้อมวิ่งตัดข้างในดีกว่า
เอาเจอเหรอ
ใช่ไหมชิวี่
กินน้ำกินน้ำหิวน้ำชิวอีหิวน้ำ
ชิวี่
พวกเจ้ามาหาข้าด้วยมารับข้าด้วยโอ้เอายามิเลเนียมฟอลคอนมา
โอ้ยเฮียโซโลไม่รอเลยสัส โซโลแม่งแว้นอย่างเดียวเลย
โซโลปรับรถอยู่ เดี๋ยวแป๊บนึงโซโลหิวโซโลแดกแป๊บ
สปริงเกอร์วะ
สปริงเกอร์โอ้แล้วแต่เลยนะฮะเอาใกล้ๆก็ได้ไปสปริงเกอร์
เก่าอ่ะ แบบ
ยังไม่ต้องไปไกลจาก safe zone
มันก็ไม่ได้ทำแบบใหม่มากนะเท่าที่ดูอ่ะ
เดี๋ยวชิวี่เจ้าเรียนรู้ภาษามนุษย์ได้อย่างไร
ฮะ
คือมันก็มีกลิ่นอาย
กูไม่น่าเลย
แต่มาของมันอ่ะเข้าใจเขาดูแบบนี้
โคตรเกลียด
หมวยหมวย
โคตรเกลียดชิวี่
ฟังฉากนี้ก็ขำเลยอ่ะ
หมวยหมวยหมวย
พี่อะไร ไอ้แต่เป็นชิวี่เดี๋ยวกูเป็นด้วย
เป็นไร
เป็นด้วยเป็นชิวี่ด้วย
ชิวี่
เป็นตึงไปไก่อะ
เฮ้ย
เป็นกัน โอ้ย กระแทก
เอ็ดดี้จริงๆ
ไอ้ชิวี่มันรัวลิ้นจังวะ
โกรธ มึงใส่หูฟังมึงฟังคนเดียวเลยนะมึงไม่เงือ พวก
ชิวอี้ไง
เมืองมันอยู่ไหนวะเดี๋ยวข้าจะใช้เสียงเรียกซอมบี้มาให้
จีอีน้ำแตกจี
ไม่เอาหูฟังมาเดี๋ยวใส่เอง เอาหูฟังมาเดี๋ยวใส่เองว่าจากปัญหานี้เพราะว่าถ้ามึงสมมติแกจะตอบมัน
เกลียดเสียงวัว
ด้วย
เป็นชีวีทีม
ไอสัตว์ กูดูดบุหรี่สำลักควันเลยเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
ไม่เห็นมีซอมบี้เลยสัตว์
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เราต้องสำรวจไงนี่มันเคยเป็นเมืองที่หลังมันเป็นเมืองหลังสงครามเว้ย
โอ้
ในมันเคยถูก dark side
โอ
โอ๊ยพรุ่งนี้มันจะตกที่ได้กลัวเลย
้
ชีวี
โอ้ยเหี้ยกูขำน้ำหูน้ำตาไหลได้ไอ้เหี้ย
กำลั งเสวนาพาเรื่องราวมาให้เรื่องก็ง่วง
ไม่มีอะไรเลย
สำลักเฉย
มีพูดไทยได้เป็นบางประโยค
พูดว่า
โอเค ข้าว่าอุ๊ยท่าน
เฮ้ย
รถไหล
รถอะไร
เอา
แรงโน้มถ่วงที่นี่น้อยเหลือเกิน
รถไหล
แรงโน้มถ่วงที่นี่น้อย
อุ้ยอุ้ย เชี่ยอะไรวะ
เหลือเกิน ขึ้นมา
เหี้ย
โอเคโอเคย้ายเมืองดีกว่าเมืองนี้ไม่มันนี่
ข้าจะไปแวะดาวอื่นต่อแอนอยู่วะ ใช่ไหมพี่ไม้เฮ้ยผิว
โอ้กูเหนื่อย
ไอ้เหี้ย กูจะขับรถลงน้ำเลย แม่ง
ถ่ายคลิปมันปะเนี่ย
กูอยากขับรถลงน้ำมากเลย
นี่ถ่ายคลิปอยู่อ่ะ
ถ่ายอยู่พี่
ถ่ายคลิป
ไอ้คลิปเด็ก
ถ่ายอยู่
ขายนานแล้ว
อ๋อถ่ายอยู่โอ้โหเฮียออกกันทั้งคลิปเลย
โคตรเกลียดเลยโคตรเกลียด โคตรเกลียดเลย
เราจะเก็บความ